เธอจะไม่บอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันนี้ฉันจะไม่บอกอยากจะขอเวลา เธอ ฉันต้องทำให้ได้
เอาสว่างอีกหน่อยนึงค่ะเอาสว่างสว่าง ค่ะ
เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการป่ะ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน
เอ้า เอาเจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพชูสองนิ้วหน่อย อ่า วิดีโอวิดีโอ
ขอบคุณเพื่อนทุกคน ไอเบียร์นะได้มานั่งสอยหมูได้ อย่าให้เดือดร้อนเลย ยินดีต้อนรับเพื่อนๆดีที่มาจากกรุงเทพเลยนะ เพลงนี้ช่วยๆกันร้องเลยเว้ย
จัดไป สองสามสี่ฮิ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 
เอาพร้อมกันหรือยังสามสี่เอ้าฉันเกิด อยากลองเป็นพระจันทร์ ลอยขึ้นฟ้า ลอยวัน ช่วยกันร้องเลยครับ
เอาเอากล้องหน่อยเอากล้องหน่อยเอากล้องหน่อย วิดีโอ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  วิดีโอวิดีโอ
แต่ได้เธอ เดียวผู้คนมีใจ
หล่อมึงหล่อไหมเนี่ยผู้ถ่ายวิดีโอ
ไป ไป
เมื่อยแล้วไอสัตว์
นายดูบ้าง
ยังไม่ได้ปิดเลย
อ่าปิดเลย
ดาน ท่านประธานท่านประธาน มากกว่า เมาแล้วเมาแล้ว เมาแล้ว ซูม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 
อวยพรพี่
ขยายขยายขยาย
มาเราจะอวยพรพี่ยิน ขอให้พี่
อาไวยพร
สอบโปรเจกต์ผ่านทุกๆครั้ง
อ่าเพราะว่าอยู่กลุ่มมึงใช่ไหมเพราะพี่อินอยู่กลุ่มมึง
และก็ขอให้เสร็จภายในกันยาอย่างที่อาจารย์บอกมีความสุขให้มากๆ
อ่า อ่า
รักกันน้องเนมนานๆนะ
อ่า
หล่อขึ้นหล่อขึ้นขาว
อ่าอ่ะท่านประธานท่านประธานอวยพรพี่ยินหน่อย มีความสุขมากๆโอเค
คำเดียวสั้นๆพอมีความสุขอะไรมันก็ดีหมดแล้ว
วีโว่วีโว่ อวยพรพี่ยินหน่อย
อ่าก็เนื่องในวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ยีนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในชีวิต การงานการเรียนแล้วก็เรื่องต่างๆที่พี่ยีนหวังไว้นะคะสำหรับเพื่อนคนนี้ตัวน้อยๆคนนี้ก็สามารถ
ตัวน้อยมึงกล้าพูดนะว่าตัวน้อยเนี่ย
ก็สามารถอวยพรให้พี่ยีนได้แค่นี้ มีความสุขนะคะ อย่าลืมกันล่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ้ยดาราจริงๆเลยมึงเนี่ย อะไรเล่าหกเหรอ
พี่บอกให้แคปเขย่าอีกแคปก็เขย่า
อยากออกกล้องด้วยสวัสดี
ตัดผมได้เกรียนมาก มาถ่ายให้มา อ่า เอาเต่าอวยพรหน่อย
ขอให้มาตีดัมมี่กันทุกวันเออตั้งใจตีดัมมี่จะสู้ไม่ได้นักหนาเออตีดัมมี่ขอให้เสียตังค์ให้เต่าเยอะๆเออตั้งใจสอบโปรเจกต์จบสี่ปีเยี่ยม
เย้ ขอให้พี่หล่อๆรวยๆแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของพวกเราอย่างนี้ตลอดไป เย้ ให้ให้ให้พี่อีกนาที อ่ะอวยพรให้พี่ยิน เร็ว
บอกว่ารักมามีความสุขมากๆครับ
โอเคครับ
ครับรักโบยนะ
พี่ พี่ อวยพรให้ยิน
รักมึงเสมอว่ะ
อร่อยพี่ อวยพรให้ยินด้วย อวยพรให้ยิน
ได้มีความสุขมากๆได้เสียกันนานๆ
อวยพร
เรามันคง
ไม่ ว่าร้อนคอเลยอ่ะสุดยอด สุดยอดจริง ไปให้พวกผู้หญิง อันนี้ถามมากเลยอ่ะ อวยพรให้พี่ยีหน่อยเร็ว โอเคครับ มุกอวยพรให้ยีหน่อย ขอให้ยีมีความสุขมากๆนะ น้ำหอมอวยพรให้ยีนหน่อย อวยพรให้ยีนอวยพรให้ยีนหน่อย อ๋อ มีความสุขมากๆนะยีน ใช่แล้วเออ เฮ้ย
อ้าวสุดท้ายสุดท้าย เจ้าภาพกล่าวอะไรนิดนึงกล่าวอะไรนิดนึง
ดีใจมาก
ดีใจมากอ้าว
ของต้องยิ่งหมดเยอะ
เดี๋ยวบอกตัวเองเป็นหมื่น
แน่แน่ บายบายพอแล้ว
พอแล้ว โอเค See you again tomorrow เอาเต่าหัวควายโอ้โห ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีใครอยากจะอวยพรไหม ไปแล้วนะ